แม่น้ำชีนี่ก็บ่ธรรมดาครับผมแม่น้ำชีมีตัวให้เล่นเรื่อยๆครับ แต่ว่าเขาจัดบ่เขาจัดก็อีกเรื่องนึงครับผม ปลาผมมองว่ามันสิขึ้นอยู่กับไอ้ จังหวะที่ปลาเข้านะครับ จังหวะช่วงเวลาแล้วก็ปลามันสิกินเหยื่อพี่น้องได้หน่อยได้หลายลูกกันบางคันครับผม
เห็นฮอยแคะกองข้าวแบบนี้นี่
ได้การ เก็บก้อนเก็บก้อนนี่ตาย โดนโดน มึงผลงานบ้าวดินครับผม มันเป็นฤดูกาลของมันครับ คือว่าบ้าวดินสิหาเฉพาะของที่เป็นฤดูกาลนะ สวัสดีครับผม ผมกับผมครับดินอีสานตามฤดูกาลมื้อนี้บ้าวดินมีเวลานิดหน่อยครับผมปฏิภาพพี่น้องไปหาเบิ่งเลาะหมาย มีเวลาสองชั่วโมงครับ เลาะหมายไว้เดี๋ยวมื้อแลงพามาจัดนะครับผมเดี๋ยวพาไปไอ้แนะนำมือใหม่ว่าครับแนะนำมือใหม่ว่าการเลือกหมายการเบิ่งหมายการตกปลากดนะครับผมการตกปลากดเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวว่าดินพาไปหาเลาะเบิ่งหมายพี่น้องผม หมายแรกจอดลงไปเบิ่งก็บ่คือครับผมน้ำหน่อยโพด เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวไอ้หมายใดคือหมายใดบ่คือเดี๋ยวบ้าวดินแนะนำครับพี่น้อง เดี๋ยวลองส่งเหยื่อลงไปถามมันครับผมนี่หมาย ไม่จำเป็นเลยตกตามแม่น้ำครับ ขอให้น้ำไหลแบบเข้าเบิ้งแล้วมันแบบดูดีอะน้ำไหลแห้งจักหน่อย เช็คได้เลยครับ ถ้ามีตัวปรากฏมันสิเอาเลยครับ แต่ว่าถ้าหมายใหญ่กับปลากับมีสิทธิ์หลายครับพี่น้อง ปลามันจะมีสิทธิ์หลาย แต่หมายน้อยๆนี่ก็ถ้าตกผู้เดียวก็ถือว่าหลายอยู่ครับผม <laughs> มันแล้วแต่เทคนิคการหาหมายครับผม ลองเทสดูครับ มีตัวบุเนี่ย หยอดลงไปนะครับไม่ต้องไปตีไกล แล้วก็พยายามให้ตะกั่วเขามันถึงพื้น ถ้ามีตัว มันเอาเลยครับผมปรากฏ แต่ว่าหลักๆแล้วมันจะกินย่ำขึ้นคือที่ยังผมบอกไปแหละแต่ว่าถ้าเขามีเวลาเขาก็มาหาเล่นครับหาเช็คเบิ้ง หาเช็คหมาย ลงไปสามไม้ครับผม ว่ามันสิบ่มีตัวเลยกดปิดครับเพราะว่ามันสาหอดสามไม้เนาะปกติหยอดลงไปนี่บ่เกิน สองสามนาทีมันก็เอาแล้วผมถ้ามันมีตัวอันนี้มาช่วยแล้วครับผม ดิแต้มแรก อะไรนะ แต้มแรกใส่ดีอยู่ครับผม เดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยครับเพราะว่าเวลาผมมีอยู่สองชั่วโมงครับพี่น้องแล้วน่าจะได้ออกไปขายของเดี๋ยวมื้อแลงมาจัดใหม่ครับ อันนี้คือการออกมาเช็คหมายนะครับผม หมายเขาไม่จำเป็นต้องไปหาเล่นไอ้ตามแม่น้ำใหญ่ๆก็ได้ครับผมนี่น้ำไหลแบบนี้ก็เล่นได้พี่น้องเห็นปะ ปลากดในทานมีโตมันฉวยเลยครับ เอาแต้มแรกมันหมานพี่น้อง การเช็คหมายกับประมาณนี้ครับคือว่าหยอดเหยื่อลงไปแล้วก็ถ้ามันมีโตมันก็กินเลยครับปลากดอ่ะกินง่ายอยู่ครับผม บ่ได้หวังแต้มครับผมมือนี่คือว่าออกมาเช็คหมายก่อน ออกมาหาหมายก่อนนะครับ หาเหรียญน้ำปากทอก็ได้ครับ นะตอดเลยพี่น้องฐานมีโตมันตอดเลยครับผม ยามเว้นนี่ก็ เป็นการแค่ว่ามาเบิ่งน้ำกับมาเช็คหมายซื่อครับผมยามเว้นน่ะแต่ว่าบางหลุมก็กินเงื่อนครับ ถ้าตัวมันชุ่มมีหลีมันกินนี่ก็ครับผมนะตอดเลยตอดเลยพี่น้อง เอาเลยครับผมเฮ้ยใส่ดีว่ะ เนี่ยครับผมฐานมีโตนี่เป็นจังซี่ โอ้ใส่ดี เออไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง โอ้ เออ เก็บแต้มเรื่อยๆครับผม <laughs> น่าจะบ่บันไดครับผม ไม้นี่ ห่างๆเนี่ยอยู่แต่ว่าปลาตัวงามครับเดี๋ยว ผมคิดว่ามันน่าจะเข้ายามคืนนะผมปลา ยามเว้นกับเวลากันหน่อยครับมาหารอหมายเหมือนกัน เอ้ยหมาย หมายปากทอครับผม ก็มือแรงมาแน่พี่น้องหมายเนี่ยมือแรงอ่ะ ถือว่ามีตัวครับแล้วก็ถือว่าน้ำดีเลยพี่น้องเห็นไหม ถือว่าน้ำดีเลยครับ การที่ว่าเขาจะเลือกหมายเขาก็ ไม่ต้องไปคิดอย่างไรครับผมหยอดลงไปถ้ามันมีตัวมันกินเลยครับปรากฏอ่ะมันไม่ถ่าโดน ถ้าถ่าโดนโดนก็ง่ายหมายครับผมมันจะมีจังหวะเข่าของมันครับมันจะเข่ามาทีละกลุ่มทีละกลุ่มทีละกลุ่มนี่นะปรากฏมันสิเคลื่อนตัวมันสิแลนย่ำแรงครับย่ำขึ้น มันสิเคลื่อนตัวหากินย่ำขึ้นตอนนี้ถ้ามีตัวก็คือได้ตัวกันครับผมย่ำเว้น มาสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะง่ายนะครับผมเป็นการหาเช็คหมายแล้วครับผม มือนี่ เดี๋ยวมือแรงออกมาจัดด้วยครับผม เช็คหมายสองครับผม ไม้สองกับไม้เก้าคลิปที่แล้วครับผม เห็นปะถ้าน้ำขึ้นครับ มือแรงได้การเสียผมเลย มือแรงมาจัดอยู่ครับผม เพราะว่าน้ำใสๆเดี๋ยวจะบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ น้ำใสๆปลาเขาย่ำขึ้นครับแล้วก็ ถ้าน้ำเสียน้ำเน่าน้ำไอ้หญ้าเน่าปลาบ่เข้าพี่น้อง นั่นแหละเทคนิค ตอนเย็นน่าจะมาหมายนี้เพราะว่าถ้าปลาน้ำใสมันจะเข่าย้ำขึ้นนะผม ยังไม่มีตัวนะครับผม เงียบ ไป ไปต่อ ฝ่ายเดียวกันครับ ฝ่ายเดียวกันแต่ว่าคนละหนาทอ เทสดู มือแรงเข่าแท้ๆครับแบบนี้ ยังนิ่งอยู่นะครับผม ไปต่อ <laughs> ไปต่อพี่น้องไปต่อเป็นการได้ล่อไม้ครับมื้อนี้ แต่ว่านี่คิดว่ามือแรงเข่าแท้ๆครับผมไม้แบบเนี้ยเพราะน้ำมันใส ไปต่อครับ นิ่งครับผม ผลงานก็น่าจะมือแรงครับผมเดี๋ยวบ่าวดินพาออกมาจัดอีกผลงานน่ะมื้อนี้ก็มีเวลายามเว้นผมก็พามาเช็คหมายครับมาเบิ่งหมาย ก็ถือว่าน้ำดีพี่น้องแต่ว่าปลายังนิ่งครับผมปลา ปลาถือว่าบ่ได้เข้า ปลาถือว่าบ่เข้า ถ้าเข้านี่มันนี่เบิ่งง่ายๆครับผมหยอดลงไปปุ๊บมันกินเลยหยอดลงไปปุ๊บมันกินเลยนะหรือบ่กินก็มีอาการครับผมอันนี้ยังนิ่งอยู่เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวมื้อแลงพามาจัดครับผม การเช็คหมายกับประมาณนี้พี่น้องเนี่ยนะ น้ำดีครับเนี่ยนี่เบิ่งง่ายๆเลยว่าน้ำดี เพราะว่ามันบ่มีกลิ่นเหม็นนะครับน้ำบ่เน่าน้ำบ่เสีย ถ้าน้ำเสียปลาบ่เข้าพี่น้อง แล้วก็ถ้าไอ้ปลาน้ำใสจังซี่มันมักจะเข้ายามคืนครับผม ถ้าได้เข้าเข้าจับเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าไอ้ห้วยหมู่นี่น้ำบ่เคยแห้งครับผม โอเคเดี๋ยวมื้อแลงพามาซ้ำครับผม ไม้แม่น้ำชีก็ ท่านได้เข้าไปเบิ่งครับพี่น้องเพราะว่าทางยากแฮง แม่น้ำชีนี่ก็บ่ธรรมดาครับผมแม่น้ำชีมีตัวให้เล่นเรื่อยๆครับ แต่ว่าเขาจัดบ่เขาจัดก็อีกเรื่องนึงครับผม ปลาผมมองว่ามันสิขึ้นอยู่กับไอ้ จังหวะที่ปลาเข้านะครับ จังหวะช่วงเวลาแล้วก็ปลามันสิกินเหยื่อพี่น้องได้หน่อยได้หลายลูกกันบางคันครับผมหลังจากที่บ่าวดินได้ล่าแบบ เต็มสูบแล้วนะครับผม ย่ำคืน ก็ต้องขอโทษขออภัยครับผมที่ว่าบ่สามารถถ่ายช็อตให้ได้นะครับผม เดี๋ยวเบิ่งผลงานครับน่าจะได้กลับแล้วเมื่อยแล้วครับผม ปลาไอ้น้ำใสปลากดน้ำใสมันจะเข้ายามคืนนะพี่น้องแล้วก็ บ่จำเป็นต้องตกอยู่ไอ้แม่น้ำใหญ่ๆครับผมขอให้มีฝายน้ำโตนจักหน่อยนะหรือว่าน้ำไหลแห้งๆเชี่ยวๆครับ เทคนิคการเลือกหมายนะพี่น้อง แล้วก็การเล่นหมายก็คือเราต้องเช็คเบิ่งก่อนครับผมว่ามีโตบ่แล้วก็ถ้าได้ถ่าโดนเกินไปก็บ่เข้าท่าพี่น้อง เพราะว่าปลากดนี่บ่แม่นปลาที่กินยากครับผมถ้ามันมีโตมันกินเลยครับ ปลากดนะ เอาเดี๋ยวบ้านนี้น่าจะขอปิดคลิปครับผมแล้วก็น่าจะขออนุญาตกลับบ้านพักผ่อนครับผมเมื่อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ้านนี้เทเบิ่งดีๆครับผม พี่น้องผลงานมื้อนี้ก็ โอเคอยู่ครับ เดี๋ยว ใส่ดีๆเด้อผม โอ้ย ที่ประมาณ ประมาณสองโลเลยครับผมเนี่ย เบิ่งตัว โอ้ยเบิ่งพี่น้อง ครับผม ใส่ดีๆเลยครับผม เห็นปะ เดี๋ยวว่านี่น่าจะขอปิดคลิปครับผมน่าจะขอกลับบ้านพักผ่อนแล้ว มื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพี่น้อง <laughs> ได้อยู่ ก็ถือว่าโอเคครับผมเพราะว่าบ่าวดินว่าปลามันบ่ห่าวแล้วก็น้ำมันก็บ่ได้หลายนะครับผมน้ำมันน้อย เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าบ่าวดินก็สิพา ตกปลากดนะครับช่วงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นหน้าฤดูกาลน้ำหลากก็คือว่าต้องตกปลากดครับผมมันมันที่สุดเลยในการล่า ไปหาแนวอื่นก็บ่มันนะพี่น้อง เอาโอเคเดี๋ยวมาถึงขอเมียนของครับผมเจอกันไหมพี่น้องสวัสดีครับ ออกมาเล่นแค่เมื่อยครับผมออกมาเล่นแค่เมื่อยมาดิ เอาเจอกันไหมครับผมสวัสดีครับ